เจอกันภูเก็ตจ้า ขอบคุณของขวัญนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้การถ่ายทำขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้เรากินได้เพราะว่าเราทำงานทั้งวัน ได้นอนไหม
งานบวม
เหลือน้ำเหลือแต่แต่ว่าจริงๆบอกบอกกองเขาก็ได้เพราะว่าสวัสดิการเขามีนี่ใช่บอกเขาก็น้ำเปล่ามาให้อะไรเงี้ย น้องแฝดตื่นกันหรือยัง โทรไปเมื่อกี้ยังไม่ตื่น ขอบคุณพี่ปุ้ย หายปวดท้องยังคะ หายแล้วเข้าห้องน้ำแล้วอะ
เออ เป็นตอน มีสายชาร์จอยู่บ่อน
ชาร์จให้มันเต็มทั้งสองเครื่องเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องเดินทาง คืนนี้ไปให้กำลังใจพี่บอยที่เสียงแจ๋วหน่อยนะคะซื้อบัตร กันได้ เดี๋ยวแกจะบินกลับ จ้าแม่แอนฟังเพลงลูกสาวด้วย เราก็ยังคอยอ่านเนาะ ฟังทุกคนสนับสนุนทุกคนเลยค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันนี้วันอาทิตย์ด้วยใช่ไหมคะก็พักผ่อนใช่ไหมคะ อาหารที่กองถ่ายแบบดีมาก ขอบคุณนะคะ
น่าอร่อยมากเลยพี่แอม
ถ่ายให้ดูหน่อย
การถ่ายเลยไหม
ได้เลย
เช็คเช็ค ตอนนี้ไลฟ์สดนะครับ เสียงเช็คเช็ค จะเปะหรือว่าจะเอา ถือ
แต่เสียงแบบเป็ดเป็ดเป็ดมากวันนี้ รอลุ้นใครเป็นนางเอกมีเออจริงนางเอกมีเยอะมาก
อาจจะ
ไม่ใช่
ต้องเตะเอง
ฟิลเตอร์ชัดมาก หน้าชัดจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดเพลงแป๊บนึงแหละเดี๋ยวมันจะเข้า เอาแบบนี้เลยใช่ไหม
ได้พี่ก็จะพูดไปเลยแต่งไปด้วย
เช็คเช็คหวานเช็คเช็ค เดี๋ยวนะเสียงมันขึ้น
เสียงเข้ากล้องไหม
ลองลองเช็คหน่อย
เช็ค
เช็คเช็ค
เอาก็มองไอ้เช็คเนาะ
อีแพนเค้ก เปิดอย่างนี้เลยนะ โอเคหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนี้กันอยู่ไม่ต้องตกใจนะคะตื่นมาเราก็ดัดขนตากันเลยนะคะจริงๆอยากจะบอกว่าเพิ่งล้างหน้าแล้วตอนนี้ก็มาแต่งหน้าใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วนะคะวันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศการถ่าย เอ็ม วี ผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของแอนอรดีกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าชีเสิร์ฟเหมือนน้องพลอยพูด ชีเสิร์ฟดังไหมดังนางบอกโอเคก็นะคะวันนี้อยากจะบอกว่ามันตื่นเต้นมากเพราะว่าเหล่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ ได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งใน เอ็ม วี เพลงนี้นำทัพนำทีมโดยคุณผอแตงโมเซฟเวอร์นะคะจริงๆแล้วอยากจะบอกว่า ไม่เคยได้มีโอกาสมาร่วมงานกันหรือว่าการถ่ายงานกันแบบจริงจังขนาดนี้แล้วก็เลยแบบขอความร่วมมือกับเพื่อนไปบอกว่าคุณโม คือคุณแอนจะมีเพลงใหม่ขอความร่วมมือแบบมาช่วยคุณแอนหน่อยได้ไหมได้เลยคุณแอนบอกมาเลยอยากได้ใครนะคะแต่ว่ายังไม่ได้บอกเดี๋ยวจะพาไปดูเองจะพาไปสัมภาษณ์กันเลยว่า ชีเสิร์ฟเนี่ย มันทำไมจะต้องมีเหล่าบรรดาอินฟูเหล่านี้นะคะที่สำคัญวันนี้ทีมงานวันนี้มากกว่าสามร้อยชีวิตนึกว่าหมอลำวงใหญ่ นะคะมากันทั้งวงแบบทุกคนทีมงานแม้กระทั่งเฉพาะทีมงาน costume นะคะพี่กระป้อดีไซน์นี่ก็ประมาณหนึ่งรถหกล้อแล้วใช่นะคะแล้วก็มีทีมงานกองถ่ายทำวันนี้ก็ถือว่าเป็นการร่วมงานของการของกองถ่ายซึ่งเป็น production ใหม่จากผลงานเพลงที่แล้วด้วยนะคะก็จะมีเนื้อเรื่องมีอุ้ยวันนี้น่าจะทั้งวัน ก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศกันนะคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
ช่าง
ช่างช่างช่าง เป็นข้าว
อ่ะบอก
น่าจะกิน
กินเลยกินเลยเดี๋ยวพอเดินมาไปครับ นี่ครับกำลังกินข้าวเช้า
วันนี้มาเป็น staff ก็ ไม่ได้นอนเหมือนกันเพราะเมื่อคืนมีคอนเสิร์ตกับแอนนะฮะทีนี้ผมวันนี้ก็จะต้องไปอุดรแต่ก็ต้องมาที่นี่ก่อนนะครับเพื่อที่จะดู มามาให้กำลังใจ
ฟิลเตอร์ไหม
ทีมงานนะครับวันนี้เยอะจริงๆครับ production ก็ ถือว่าใหญ่ นะครับเสื้อผ้าชุดอุปกรณ์ prop ต่างๆก็คือเพลงนี้บอกได้เลยว่ามีอะไรให้ทุกท่านได้ได้ได้ชมได้ได้ติดตามแล้วก็มีสีสันนะครับความเพลงน่าจะประมาณ สี่ถึงห้า นาทีเพราะเป็นเพลง เป็นมาตรฐานเพลงนะครับในในช่วง สี่ถึงห้า นาทีนั้นนอกจากได้ฟังเพลงสนุกสนุกแล้วก็ยังจะมี เอ็ม วี มีสีสันที่จะทำให้ทุกคนสนุกทั้งภาพและเสียงด้วยนะฮะยังไงติดตามด้วยนะครับ
ค่ะอันนี้เขาเป็นผู้อำนวยการผลิต แล้วก็เป็นคนจ่ายตังค์ ขอบคุณที่มานั่งเช็คงานให้กำลังใจนะคะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวพี่บอยจะมีบินไปที่อุดรธานีเพื่อที่จะ อ่าไปไลฟ์สดคืนนี้ก็จะมาอยู่แป๊บๆอะไรอย่างเงี้ย ใช่เช็คงานก่อน ซีนแรกของเรา จะเป็นซีนในห้องเรียน วันนี้จะมาในลุคแบบ high school แบบนานาชาติอินเตอร์ขอบพระคุณสถานที่ด้วยขอบคุณมหาวิทยาลัยราชนาบัณฑิตมหาวิทยาลัยของแอนอดีเองนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆก็ ขอบคุณอาแบบที่อำนวยสถานที่ในการถ่ายทำนะคะก็ถือว่าเป็น ไม่ไม่ไม่คิดว่าจะได้ที่นี่เหมือนกันเพราะว่าทีแรกก็เหมือนแบบหาหาอะไรสถานสถานที่อะไรเงี้ยสรุปแล้วก็มาจบที่อาแบบแบบดีใจมากเลยรู้สึกอุ่นใจเพราะว่าเราก็เรียนมาสี่ปีนี้พี่แอนอยู่ปีสี่แล้วนะ คณะอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ นะคะก็ อีกนิดนึงก็ใกล้จะจบแล้ว ดีใจมากๆที่ได้มาที่นี่ค่ะ
โอเค
ฟิลเตอร์อะแรงมากเลยอ่ะ
เปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้ไหม
ชอบ